สวัสดีค่ะ วันนี้ สบายสบายสไตล์ป้าเพ็ญนะคะ จะพาเดินลงเขานะคะ สามกิโล ป้าจะเดินไปรอแฟน แฟนเลิกงานสี่โมงตอนนี้บ่ายสามโมงสิบนาที ใช้เวลาเดินประมาณสี่สิบ นาทีนะคะ สามกิโล ถือว่าออกกำลังกายไปนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวค่ะ วิวช่วงป้าเดินป้าจะถ่ายให้ดูวิวนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สามกิโลจิ๊บจิ๊บสำหรับป้า <laughs> ลุยเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ลุย จิ๊บจิ๊บสามกิโล นู่นค่ะ ที่เห็นหมู่บ้านข้างล่างนู่นนะคะ นั่นคือที่ป้าจะเดินลงไปนะคะ จุดหมายปลายทางของป้าก็คือ ข้างล่างที่เราเห็นนะคะ ข้างล่างที่เป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวเราลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้ป้าเดินลงมาประมาณห้าร้อยเมตรแล้วค่ะ ก็จะมองเห็นแม่น้ำ ไม่รู้ดอกต้นอะไร ดูเขาออกใบ สวยมากเลยค่ะ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ นี่ถ้าช่วงช่วงซัมเมอร์นะคะ โรงเรียนปิดป้าก็ไม่มีรถ ป้าต้องเดินแบบเนี้ย ถ้าวันไหนไปทำงาน สามกิโล ลงไปข้างล่าง ป้าก็เลยออกกำลังกายไปในตัวเลยค่ะ นี่เขาเรียกดอกอะไรนะ ลืมชื่อ ใบมันเขาไปกินกับสลัดดอกมันเขาก็ไปตากแห้งทำเป็นชา มีประโยชน์มากเลยค่ะ ปีนี้ป้าจะเก็บ นี่ ปีนี้ป้าจะเก็บ เอาไปทำชาไว้ชงกิน ป้าแชร์ไปในเฟซนะคะ ในเฟซป้า ประโยชน์มีเยอะมากเลย นี่ดู ป้าลืมชื่อมันว่าชื่ออะไร นี่ดูค่ะ มันขึ้นเต็มไปหมดเลย สวย มีประโยชน์ด้วย ปีนี้ป้าจะจัดทำจัดดอกมันเอาไปตากแดด ทำชา เขาบอกดอกมันเอาไปทำน้ำผึ้ง ใช่ อาน้ำผึ้ง เขาเอาไปสกัดทำน้ำผึ้งอย่างนั้นนะ ผึ้งมันมาตอมเอาน้ำหวาน นี่ ป้าสกัดไม่เป็น เนี่ย ดอกสีเหลืองเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยสนามหญ้าที่บ้านก็ขึ้นเต็ม นี่นะคะ นั่นคือข้างล่างนั่นคือป้าจะลงไปนะคะ สามกิโล อืม ตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นแล้วมองไปตรงไหนก็จะเริ่มเขียว เดี๋ยวจะสวยกว่านี้ค่ะ นอร์เวย์สวยทุกที่นะคะ ลงไปข้างล่างกันเลยค่ะ อีกยาวไกล อีกสองกิโล ตอนนี้ป้าออกถนนใหญ่แล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มกิโลเมตรที่สองนะคะ ป้าเดินลงมาหนึ่งกิโลแล้ว ตอนนี้กิโลเมตรที่สอง ลุยต่อค่ะ <laughs> ยังไม่เหนื่อยนะคะ ยังไม่เหนื่อย มีลมพัดเย็นๆ หนาวนิดๆ น่าจะสิบสององศาค่ะตอนนี้ สิบสองนี่ไม่หนาวนะคะ ถ้าไม่มีลมอะ แต่ถ้ามีลมมันจะหนาว เห็นแม่น้ำไหมคะ สวยงามมาก มุมนี้สวยมากเลย บ้านใครอยู่มุมนี้นะ สวยจริงๆ บ้านหลังนี้ ได้วิวดีมากเลย วิวสวย สวยมากเลยนะ วีดวีด ชื่อเขานะคะ วีดวีด เขาจะขึ้นทั่วไปหมดเลย เต็มป่าไปหมดเลยค่ะ โอ้ย มาพามาดูตรงนี้ นี่ดูสิ เนี่ย เขาจะขึ้นทั่วไปหมดเลย ครึ่งกิโลค่ะ ถึงจุดหมายปลายทาง จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ เห็นป้ายไหมคะ หกสิบ ป้าย หกสิบ กิโลเมตร คือห้ามขับเกิน หกสิบ กิโลเมตรนะคะ จะถึงแล้ว ช้อปปิ้ง ลิต ซื้ออาหารตรงนี้ก่อนขึ้นบ้าน เห็นไหมคะ จะเป็นวงเวียน วงเวียนอยู่ตรงกลางฮะ รถเขาจะวิ่ง อืม ยี่สิบเก้าคน อืม อุ้ย นี่ยี่สิบห้า สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ เหม็นมาก <laughs> มา มาแล้วค่ะ สามีขำเมีย มาดูกันว่าป้าช้อปปิ้งได้อะไรมานะคะ วันนี้พิซซ่าเม็กซิกัน อันนี้แฟนบอกว่าซื้อใหม่ อันนี้ไม่เคย ไม่เคยกิน อยากนางอยากลอง หกสิบเจ็ดโคนนะคะ ตัวเนี้ย ตกสองร้อย ประมาณสองร้อยบาท มาดูว่าป้าซื้ออะไรโอ้ย ผลไม้ทั้งนั้นเลยรักสุขภาพ แตงโม ยี่สิบเก้า สามสิบ ตีไปสามสิบโคน สามสิบโคนนี่กี่บาท แตงโมนี่ตก เก้าสิบบาท เก้าสิบบาทนะคะ แค่นี้ สับปะรดอนานัส หกสิบบาทนะคะ หัวนี้ สิบเก้าโคน ต่อไป กล้วย กล้วยนี้อร่อย เนี่ยต้องมีตาด้วยเนี่ย ป้าชอบ มันจะแพงหน่อย แต่อร่อย กล้วยนี่ ยี่สิบ ยี่สิบโคน หกสิบบาท แค่นี้ หกสิบ เห็ดแชมปิญอง เจ็ดสิบห้า ต่อไปข้าวโพด เอ้ยวันนี้มันมีแต่อาหารป้าทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ซื้อวันเนี้ย ผัวใจ <laughs> ผัวใจดี สิบเก้าค่ะ ตีไปยี่สิบโคน ข้าวโพดมาจากประเทศไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะคะ สิบ ยี่สิบโคน ยี่สิบโคนนี้ตกกี่บาทเนี่ย หกสิบ หกสิบบาท บรอกโคลี บรอกโคลี ยี่สิบสี่โคนกว่าตก ยี่สิบห้าโคน บรอกโคลีนี้ เจ็ดสิบห้านะคะ แค่นี้ เจ็ดสิบห้า เห็นไหม หมดนี่กี่บาทคะเนี่ย รวมพิซซ่าด้วยเนี่ย กี่ร้อยเนี่ย สี่ ห้า หกร้อยน่ะ แค่เนี้ย แค่นี้เอง ห้าหกร้อยบาท ที่นี่อาหารจะแพง ไม่เหมือนที่อื่นเขา รีวิวให้ดูกันนะคะว่าอาหารนอร์เวย์ราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้ป้าก็จบแค่นี้ <laughs> ป้าไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้ค่าเงินนอร์เวย์มันลง ฉะนั้นน่ะ คนที่ทำงานน่ะ ที่นี่แล้วส่งเงินกลับไทยอ่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการแลกเงินน่ะ อัตราแลกเปลี่ยนน่ะ เราแลกเงินไทยได้น้อย เหลือแค่สามบาทเองอะตอนเนี้ย เดือนที่แล้วว่า สองจุดเจ็ด จะเป็นลม นี่เดือนนี้ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว เหลือสามก็ยังดี สาม อย่าให้ต่ำกว่าสามเลย เพราะว่าเราต้องส่งเงินกลับไปไทยใช่ไหมคะ เราแลก แลกเงินไทยได้น้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยคนได้สามร้อยอย่างเงี้ย สมัยก่อนที่เขามากันแล้วเขาได้หกร้อย ร้อยคน เขาแลกได้หกร้อย ลงมาเหลือห้าร้อย สี่ร้อย ตอนนี้เหลือสามร้อย สองร้อยกว่าบาทก็มีเดือนที่แล้วจะเป็นลมค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามร้อยแล้ว ป้าส่งกลับได้สามบาท อืม ก็ยังดี ก็ยังดีนะ ถ้าใครไม่มีภาระการใช้ของ ของเอ ชีวิตที่นี่มันก็ปกติของเขาค่ะ เงินจะขึ้นจะลงก็ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะออกไปเที่ยว โดยเฉพาะกลับประเทศไทยนี่ คุณต้องใช้เงินเยอะมาก อืม แลกได้น้อยอ่ะ เราต้องเอาเงินนอร์เวย์อ่ะ ไปแลกเงินเป็นเงินไทยได้น้อยอ่ะ อยากให้มันขึ้นสักสี่บาทภาวนา ภาวนาเลยค่ะ <laughs> ขอแค่สี่บาทก็ยังดีนะคะ ให้มันแตะกลับคืนมานะคะ ป้าทำงานป้าทัน สามจุดแปดสี่ นี่ป้าก็โอเคแล้วนะ นี่มันลงมาเรื่อยๆเลยอะ อาหารการกินของเขาก็ราคาประมาณนี้แหละค่ะ แพงไหม หมดเนี้ยหกเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย มีแค่เนี้ย ห้าหกอย่าง ถ้าใครจะมาเที่ยวนอร์เวย์นะโอเค เพราะว่าแลกเงินไทยมันแลกเงินนอร์เวย์มันก็ได้เยอะ มันก็ยังดีกว่าสมัยก่อนใช่ไหม มีเงินใช้จ่ายที่มาเที่ยวอ่ะ เออ ก็มันจะดีสำหรับนักท่องเที่ยว แต่สำหรับคนไทยที่นี่ที่จะแลกเงินที่จะแลกเงินหรือส่งเงินกลับไปที่ไทยอ่ะ มันไม่ดี เพราะว่าค่าเงินมันถูกลงนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สามีมอง <laughs> เมียกูเป็นอะไรอีกแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ กลับมารีวิวพิซซ่า <laughs> พิซซ่าน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย รีวิว รีวิวอีกนิดนึง อืม เรากินพิซซ่ากับคุณแฟนดีกว่าวันนี้ <laughs> นิดนึง มาเป็นรีวิวพิซซ่านี่ โอ้พอแกะกล่องมาน่ากินมากเลยค่ะ สงสัยต้องเอาสักชิ้น สองร้อยค่ะ ชิ้นนี้สองร้อยก็โอเคนะสองร้อยเนาะ หน้าอะไรเม็กซิกัน ขอสักชิ้น บายบายอีกรอบ กินพิซซ่ากันค่ะ ชิ้นเดียวพอ